สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Dark Warrior นะครับ เรามารีวิวเกม ROV กัน ผมอยู่ในตัวพูดน้อยคอยรัก เดี๋ยวจะฆ่าให้เด็กมันดูนะ ไปเลนกลางเลย ไม่ต้องฟาร์ม ตัวพูดนี้ไม่ต้องฟาร์ม skill พิเศษตอนนี้ที่เราใช้ก็คือ Heal กับ Recovery เน้นเพิ่มเลือด ส่วนการทำ combo ก็จะใช้ skill 2 3 และก็ 1 นะครับ 2 3 1 ตอดมันก่อน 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 2 1 อะไรประมาณนี้นะครับ เลือดลดเราก็ไปเติมเลือดกันก่อน ฟิง เพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องกลับบ้านเลยถ้าเราเล่น skill พิเศษตัวนี้ ทำให้เรามี skill เพิ่มเลือด บ่อยมาก ส่วน item set ผมที่เลือกไว้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น cooldown พลังเวท แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สามารถที่จะกำจัดศัตรูได้ อย่างรวดเร็ว เอา มาก่อนสิ เดี๋ยวป้อมก็จะยิงเอา แล้วก็เก็บ เงินไปก่อนนะครับ ช่วงต้นเกม สีแดงหายไปไหนไม่เห็นเลย มาแล้ว 2 1 อะไรประมาณ โอ้ยโดนแช่นะครับ โดนแช่ ฟื้นพลังก่อน ฟื้นพลังกันก่อน เก็บเงินกันก่อนนะครับ กดซื้อของ เอ๊ะเรา อุ๊ย อุ๊ย ว่าจะวิ่งไปเอาเลือดขึ้นมา <laughs> มันวิ่งกลับมาพอดี มาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะ ฉันรอเธออยู่นะ ฟื้นฟูมานะอุ้ย 1 2 พูดนี้ไม่ใช่ตัว support นะครับ เป็นตัว ฆ่าที่โหดมาก 1 2 เพื่อนๆดูครับ โอ้โห ง่ายไหม ง่ายไหมเพื่อนๆ คิวให้เด็กมันดูหน่อย โอ้ยโอ้ย ฟื้นเลือด skill เสริมมีแต่ฟื้นเลือด เราไม่ต้องกลับบ้านเลย เดี๋ยวผมลองทำดูนะว่าเราจะอยู่ยังไงแบบไม่ต้องกลับบ้านเลย ลดป้อมกันก่อน ต้องเอาป้อมนี้ให้หายก่อน 3,000 2,900 โอ้ย โดนป้อมยิง <laughs> ฟื้นเลือดอีกแล้วครับ บ้านเราไม่ต้องกลับเลย ซื้อของ อัพ skill ก่อน เอาให้พังครับ เอาให้พัง 2,300 แล้ว 1,900 1,800 1,700 1,600 ต้องแตกแน่นอนครับ แตกแน่นอน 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 โอ้ย เอา <laughs> มัวแต่ไปเอาเลือดโดนยิงตายเลยอ่ะ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ อย่ายอม อ๋อ อ๋อ พูดความเร็วสูง พูดวันเมคเลส ยิงป้อมให้แตก เอาป้อมแตกแล้ว เพื่อนเราไปยิงป้อมแตกแล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรเล่นกันสนุกสนุก ไปฆ่าพวก ฝ่ายตรงข้ามดีกว่า นี่แน่ ใส่อันตีเข้าไป เป็นยังไงล่ะ ฆ่าไปหนึ่งนะครับ แล้วก็ซับอีกหนึ่ง ก็ช่วยไม่ได้อะนะ คนมันโหดอะ บอกแล้ว ไปฆ่าตรงกลางต่อ ลากไว้เลยครับ ลากไว้เลย เล็งไว้เลย อยู่ไหน มา เอา โอ้ย บวกสุดๆ ใครจะมาอีก มาสิ มาสิ ไม่ใช่แครี่นะ วิ่งไปยิงไป วิ่งไปยิงไป โหตั้งแต่ต้นเกมครับ ตัวพูด โอ้ มาอีกแล้วครับ จัดการเลยครับ น้องๆ ตามมา ตามมา ตามพี่มา พางเข้า พางเข้า อันติครับ อันติ ฮิวนิดนึง ฮิวตัวเองนิดนึง เอ้ย มาแย่งรัก บอกแล้วว่าพูดเนี่ย ไม่ใช่สายซับ เป็นสาย บรรลัย เอ้ย ไม่ใช่บันเทิง ซื้อของหน่อย มาตรงกลางแล้ว ตามไปฆ่าตรงกลางดีกว่า ตามไปฆ่าตรงกลาง ต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ เล่น ROV เนี่ยเล่นเป็นทีมเวิร์กไม่ใช่เล่นคนเดียว ทันไหมทันไหม ทันไหมทันไหมเอาสิเอาสิ โอ้โหทำไมโหดอย่างนี้เนี่ยพูดของเรา <laughs> โอ้ ป้อมแตกแล้วป้อมแตก หายไปไหนหายไปไหน ออกมาสิ โอ้เลเวล8ก็จะเอ็นแล้วอ่ะ ทำไมมันโหดอย่างนี้เนี่ย Dark Warrior เอา1 2 1 2 1 2ชุลมุนไปหน่อย เสียชีวิตเลย อุ้ย อุ้ย เจ้าหมูอ้วน อันนี้ก็จะเป็น item set ของเรานะครับ item set ของเรา เน้นไปทาง วิ่งเร็ว ลด cooldown แล้วก็เพิ่มพลังเวท ไปครับไป จะเจอตัวชนอะไรเราก็ไม่กลัว จัดการเลย ต่อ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 พูดวันเมกเลสมาอีกแล้วครับอ๋อ เชื่อ เก็บเงินก่อนครับ18-6ครับ ชนะใสๆอันตีไป น้องก็มาสิจ้านี่มาแย่งลาดอีก โถ่ ไปช่วยเพื่อนก่อน ช่วยข้าก่อน เราอย่าไปสนป้อมมากครับ เราสนข้าอย่างเดียว หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว แตกแน่นอนครับป้อมนี้ แตกแน่นอน โอ้ย พังป้อมอีกแล้วครับ ไป2เลยครับ2 3 1 2 3 1เจอยัง2อ้าวตายแล้ว <laughs> ไม่ทันได้2เลย นะ เราไม่ต้องไปชนเราอยู่ข้างหลังก็ได้ แต่ว่าพอเราใส่อันติเราก็วิ่งอยู่ข้างหน้าเลย2 2 3 1โอ้ยไม่ทัน ยิงป้อมไป ยิงป้อมให้เด็กมันดูหน่อย โอ้ย ป้อมไม่แตกสักที <laughs> ปล่อยเพื่อนไปก่อนนะเลือดหมด เอาเลือดก่อนโอเค ไปต่อกัน เลือดแค่นี้เอาอยู่ไหมเนี่ย 2 3 2 2 2 2 2 2 2 โอ้ยไปช่วยนะครับแต่ว่าไม่ได้รับ กลับไปเติมเลือดก่อน โอ้ยพูดความเร็วสูงพูดวันเมกเลดมอง ไปลุยต่อครับ27-9ชนะใสๆ1-5เลยเปล่า โอ้มีไปข้างล่าง1ตัวเห็นไหมครับ แล้วก็ไปข้างบนตรงกลาง1ตัว เดี๋ยวเราไปจัดการตัวข้างล่างกัน แพนด้ามา2 3 1นะโอเค2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1ไปไหนได้วะ นี่ไง นี่ไงเห็นแล้วเร็วๆเร็วๆอยู่ไหน อยู่ไหน บวกกันแล้วครับบวกกันแล้วครับบวกกันแล้ว หายไปไหนแล้ว ทำไมหายไปเร็วจัง ไปจัดการ สาวน้อยผมแดงกันสิตัวอะไรนะ มาช่วยเพื่อนยิงหน่อยครับ จัดการครับ2 3 1ไป2 3 1 2 3 1 2 3 1มาเร็ว2 3 1ดักเลย ดักเลย2โอ้โห last shot last shot ครับเพื่อนเขายิงกันตั้งนานเราไป last shot เขาไม่น่ารักซะเลย มาสิจ๊ะเร็ว2 3 1นะ2 3 1โอ้โหโอ้โหแพนด้าได้ last ไปไม่เป็นไรครับ เพื่อทีมครับเพื่อทีม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว บางทีเราต้อง2 1นะครับ2 1 2โอ้ยโดนแช่แข็งเลย แล้วก็บวกเลือดด้วยนะครับของเราเพราะว่า บางทีบางตัวก็ใช้ skill แรงมากเราก็ต้อง บวกเลือดไปบ้างนะครับ ไปครับ2 1แล้วก็3ก็ได้ แพนด้าก็ลัดตลอดเลยแพนด้า1ก็ได้ครับ1 1 2เอาตายแล้ว <laughs> โอ้โห มันก็ชนะใสๆนะครับชนะใสๆอ่ะ <laughs> ชนะใสๆอ่ะ 35-9 ใส่ๆเลย มาสิ มาสิ จัดไปครับ พูดวันเมคเลสของเรา เล่นง่ายไหมครับเพื่อนๆ ไม่ต้องมีของอะไรมาก ก็ฆ่าศัตรูได้ ภายใน skill ชุดเดียว ก็เป็นแพนด้านะครับ ที่แย่งลาดผมไปแล้วก็ได้ MVP <laughs> เอ้ย ไปดูคะแนนกันดีกว่า คะแนนของเจ้าพูดก็ 9.7 โอ้ เป็นอันดับ 3 สนุกไหมครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วจะอัพคลิปสนุกๆให้ดูกันต่อในคราวหน้า ไปก่อนละ บ๊ายบาย